สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกกันในคำถามที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับศาสนาคริสต์ก็คือทำไมพระคริสต์ต้องสิ้นพระชนม์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาดูคำตอบจากมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวครับ ของ E.J. Waggoner นักเขียนช่วงทศวรรษ 1890 นะครับ อ้างอิงจากบทความที่รวบรวมไว้ในเอกสารของ Maranatha Media
ค่ะ เอกสารชุดนี้มาจากวารสาร Present Truth UK ปี 1893 ถึง 1894
ครับเป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจแนวคิดของคุณแวกเนอร์ให้ลึกขึ้นไปอีกนิดนึง โดยเฉพาะในประเด็นที่อาจจะต่างไปจากความเข้าใจที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย ที่เรียกว่าการชดใช้โทษบาปแทนนะครับ
อือหือ ที่มักจะอธิบายว่าพระเจ้าต้องลงโทษบาป แล้วพระเยซูก็เลยมารับโทษแทนเราเพื่อให้ความยุติธรรมของพระเจ้าพอพระทัยอะไรทำนองนั้นนะคะ
ใช่ครับครับ แนวคิดทำนองนั้นเลย
ซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะ ที่คุณแวกโกเนอร์เขาโต้แย้งค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเลย เขามองว่ามุมมองแบบนั้นนะคะมีรากมาจากแนวคิดนอกรีต แล้วก็หลักปฏิบัติของคริสตจักรโรม ไม่ใช่พระคัมภีร์โดยตรง
อ๋อเลยครับ
ค่ะ เขาเขียนทำนองว่าความคิดที่ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องได้รับการคืนดีกับมนุษย์ เป็นความคิดที่เข้ามาในศาสนาคริสต์ผ่านทางสถาบันปาปา ซึ่งรับมาจากพวกนอกรีตอีกที
อืม
คือแก่นความคิดของแวกโกเนอร์ก็คือ พระเจ้าต่างหากที่ไม่ต้องการการคืนดี แต่มนุษย์เรานี่แหละที่ต้องคืนดีกับพระองค์
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มตรงประเด็นการคืนดีที่อาจารย์ว่ากันเลยดีกว่าครับ ตามแนวคิดแวกเนอร์เนี่ยเขาอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ เพราะพระคัมภีร์หลายข้ออย่าง1เปโตร 3:18 ก็เหมือนจะบอกว่า พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อนำเราไปหาพระเจ้า
ใช่ค่ะ
หรือ1ทิโมธี1:15 ก็ว่าพระองค์มาเพื่อช่วยคนบาป หรือ1ยอห์น3:5 ก็บอกว่าเพื่อกำจัดบาป ดูเหมือนจะเน้นฝั่งมนุษย์จริง ๆ ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นหลักเลย แวกเนอร์เน้นว่าการคืนดีมันจำเป็นเพราะมนุษย์เราเนี่ยตกอยู่ในสภาพที่แปลกแยกจากพระเจ้าไปแล้วเพราะบาปไงคะ
อ๋อครับ
พระคัมภีร์ใช้คำว่าความเป็นศัตรูในใจของเรา โรม 8:7 โคโลสี 1:21 คือความเป็นศัตรูเนี่ยแหละที่มันตัดเราออกจากชีวิตของพระเจ้า ซึ่งเป็นแหล่งชีวิตที่แท้จริง
แหล่งชีวิตครับ
ค่ะสดุดี 36.9 กิจการ 17 25 28 แล้วผลสุดท้ายมันก็คือความตาย ทั้งฝ่ายวิญญาณแล้วก็ร่างกายโรม 8.6 โรม 5.12
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าฝ่ายที่ต้องเปลี่ยนจริง ๆ คือมนุษย์ ไม่ใช่พระเจ้า
ใช่ค่ะ หลักๆ คือแบบนั้นเลย แวคโคเนอร์ยืนยันว่าพระเจ้าคือความรัก พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มาลาคี 3.6 ยอห์น 36
อืม
การที่เราไปคิดว่าพระเจ้าต้องคืนดี หรือพระเจ้าต้องหายโกรธเนี่ย มันเหมือนกับเรากำลังบอกว่าพระองค์เคยเป็นศัตรูกับเรา หรือเคยเปลี่ยนไป ซึ่งแวกโคเนอร์มองว่าโห นี่เป็นการกล่าวหาพระลักษณะของพระเจ้าที่ร้ายแรงมาก
ครับ เข้าใจครับ
แล้วมันก็มาจากแนวคิดนอกรีตที่แบบว่าต้องบูชายัญเอาใจเทพเจ้าอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ดังนั้นสำหรับแวกเนอร์การสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์ไม่ใช่การระงับความโกรธ แต่เป็นการแสดงออกถึงความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้าที่ยอมสละพระองค์เองเพื่อเรา กิจการ 20.28 โรม 5.8
เข้าใจแล้วครับ แต่ทีนี้มันมีข้อความหนึ่งในฮีบรู 9.22 ที่คนมักจะอ้างกันบ่อยๆว่า ถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้ว ก็จะไม่มีการอภัยบาปเลย ข้อความนี้แหละครับอาจารย์ จะอธิบายยังไงในมุมมองของแวกเนอร์ ถ้าไม่ใช่ว่าพระเจ้าต้องการโลหิต
ค่ะ แวกเนอร์ตอบเรื่องนี้ไว้เหมือนกันค่ะ โดยอธิบายความหมายคำว่า โลหิต คือเขาปฏิเสธความคิดที่ว่าพระเจ้าต้องการเลือดเพื่อระงับความโกรธแบบเทพนอกรีตนะคะ
ครับ
แต่สำหรับเขาโลหิตในบริบทนี้มันหมายถึงชีวิตค่ะ อ้างอิงจากเลวีนิติ 17.11
อ๋อ โลหิตคือชีวิต
ใช่ค่ะ ดังนั้นการอภัยโทษบาปหรือการส่งบาปไปเสีย remission เนี่ย มันไม่ใช่ผลของการจ่ายค่าบูชายัญเพื่อดับความโกรธ แต่เป็นการที่เราได้รับเอาชีวิตที่ไม่มีบาปของพระคริสต์เข้ามาแทนที่ชีวิตเก่าที่เป็นบาปของเรา
เข้าใจแล้วครับ งั้นก็คือแทนที่จะมองว่าพระเจ้าต้องการเลือด กลับกลายเป็นว่าพระองค์ประทานชีวิตผ่านทางพระโลหิตของพระคริสต์
ถูกต้องเลยค่ะ พระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ยอห์น 1.1 14 และเป็นผู้ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย 2 โครินธ์ 5.19 เนี่ย ได้ประทานชีวิตของพระองค์เอง ผ่านการสิ้นพระชนม์ เพื่อมอบชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ปราศจากบาปนั้นให้กับเรา
อืม
ชีวิตใหม่ที่เราได้รับมานี่แหละค่ะ ที่มันจะชำระล้าวขจัดบาปออกไป มันจึงไม่ใช่การจ่ายค่าไถ่ให้พระเจ้า แต่การประทานของขวัญแห่งชีวิตจากพระเจ้าเอง
แล้วคำว่าเครื่องบูชาไถ่บาป หรือ propitiation ที่อยู่ใน 1 ยอห์น 2.2 หรือโรม 3.25 ล่ะครับ จะเข้ากับแนวคิดนี้ได้ยังไง ถ้าพระเจ้าไม่ได้พิโรธแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำให้หายโกรธ
ตรงนี้แวกเนอร์เขาก็จะตีความต่างไปอีกค่ะ เขาชี้ว่าเครื่องบูชาไถ่บาปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากเรานะ
เอาล่ะครับ
แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเองทรงจัดเตรียมไว้ให้เราค่ะ อย่างที่โรม 3.25 บอกว่าพระเจ้าทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
อ๋อ พระเจ้าเป็นผู้ตั้งไว้
ใช่ค่ะ คือเครื่องบูชานี้มันจำเป็นสำหรับเราสำหรับมนุษย์ เพื่อแก้ปัญหาบาปและความเป็นศัตรูในใจเรา ไม่ใช่จำเป็นสำหรับพระเจ้า แวกโกเนอร์เคยเขียนไว้เลยค่ะว่า เป็นเราต่างหากที่ต้องการเครื่องบูชา ไม่ใช่พระเจ้า
อืม ชัดเจนครับ
มันก็คือการแสดงความรักของพระเจ้าอีกนั่นแหละค่ะ ยอห์น 3.16 ที่ทรงเตรียมทางแก้คือชีวิตของพระองค์เองในพระคริสต์เพื่อให้เราคืนดีกับพระองค์ได้ เพื่อขจัดความเป็นศัตรูในใจเรา
ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องความยุติธรรมบ้างครับ ถ้าไม่มีการลงโทษบาปเพื่อชดใช้ ให้พระเจ้าแล้วเนี่ย พระเจ้าจะยังทรงยุติธรรมได้ยังไง ในการประกาศให้คนบาปเป็นคนชอบธรรมอย่างที่โรม 3:26 บอกไว้ครับ
ค่ะ ตามมุมมองของแวกโกเนอร์นะคะ ความยุติธรรมของพระเจ้าไม่ได้แสดงออกด้วยการลงโทษใครสักคนแทนเรา
ครับ
แต่แสดงออกผ่านการกระทำที่ทำให้ผู้เชื่อกลายเป็นคนชอบธรรมจริง ๆ คือโดยการประทานชีวิตของพระองค์เองให้เขา
อ๋อ คือทำให้ชอบธรรมจริง ๆ เลย
ฐานความชอบธรรมโดยการเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ใช่โดยการลงโทษ
เข้าใจครับ
ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงยุติธรรม และก็ทรงเป็นผู้ทำให้คนชอบธรรมไปพร้อม ๆ กัน เพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางคือชีวิตของพระองค์เอง เพื่อให้มนุษย์สามารถบรรลุมาตรฐานความชอบธรรมนั้นได้จริง
อืม
แวกเนอร์เขาสรุปไว้น่าสนใจนะคะว่า ดังนั้นพระเจ้าทรงเมตตาในความยุติธรรมของพระองค์ และทรงยุติธรรมในความเมตตาของพระองค์
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ แสดงว่าความยุติธรรมในมุมมองนี้คือการเปลี่ยนแปลงให้ต้องจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการลงโทษชดเชย
ใช่ค่ะ เป็นการเน้นที่การฟื้นฟูการให้ชีวิตใหม่มากกว่าค่ะ
ถ้าให้ผมลองสรุปแนวคิดหลักของแวกเนอร์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่พระเจ้าผู้พิโรธเรียกร้องการชดใช้เพื่อให้ความยุติธรรมของพระองค์พอพระทัย
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องที่พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก ทรงยอมสละพระองค์เองผ่านทางพระคริสต์เพื่อคืนดีมนุษย์กับพระองค์
อือหือ
โดยการขจัดความเป็นศัตรูในใจมนุษย์ออกไป แล้วก็ประทานชีวิตและความชอบธรรมของพระองค์เองให้แทน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นมุมมองที่ให้ภาพพระเจ้าที่ทรงเปี่ยมด้วยความรัก แล้วก็ให้ชีวิตเป็นศูนย์กลางมากๆเลยนะคะ มากกว่าภาพของความยุติธรรมที่เน้นการลงโทษ
ครับ
ซึ่งมันก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับการเสียสละ การลบบาป ที่เวกเนอร์เขาเชื่อว่ามันมีอิทธิพลมาจากแนวคิดนอกรีต ผ่านทางสถาบันปาปามาอีกที
ครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองขบคิดกันต่อนะครับ ถ้าการคืนดีคือการรับเอาชีวิตของพระเจ้าเข้ามาภายใน เพื่อเอาชนะการแยกห่างจากพระองค์จริง ๆ แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งนี้อาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเชื่อ ที่มันต้องดำเนินต่อไปในชีวิตประจำวันของเรา นอกเหนือไปจากการที่เราแค่ยอมรับเหตุการณ์ในอดีตเพียงครั้งเดียว